กะลามะพร้าวทำเป็นกระทงพันแสงดวงไฟ ลอยน้ำปิงสายทานยาวไกลทอแสงส่องไฟในคืนวันเพ็ญ
ปี 2540 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัลงานกระทงสายจากพระบาทสมเด็จมหาภูมิพล เป็นแรงใจในการแข่งขันสร้างสิ่งสืบสานงานประเพณี 2 ปีผ่านไปหมุนเวียนส่งประทานประทีปเทียนปี 2542 สายห้องทองแสงพระเมตตา ยอดมงคลลอยระนำธารานำพาสู่สิริมงคลองค์ภูมิพลทรงเมตตากรุณา สาธในพระมหากรุณา ตัวพระรานังไหลมากระทงสายพระบรมมหาราชชนนี พันปีหลวงท่านทรงห่วงใยประทานประทีปให้ได้มาร่วมลอยแก้วมณีนานาบุญของคนไทย พาทุนใจสืบไปนิรันดร
ใต้ร่มพระบารมีศรีหทัยพ่อภูมิพล ทั้งแม่ฟ้าราชินีมายนมิ่งขวัญมงคลห่วงหาสิงไทย
ทรงทอดพระเนตรเห็นคุณค่าประเพณีกระทงสายพระอุ้มชูวัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่ไว้ บนพื้
สุดยอดมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ LKP ลูกพ่อขุนผาเมืองแบนนั่นเองนะคะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆค่ะ
เอาละครับ
อันนั้น
นะก็เป็นอีกหนึ่งทีมทีมสุด นะครับ
ตาสว่างเลยนะคะหลับตากระพริบตาไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ ครูเรืองยศค่ะ กรรมการด้านดนตรีค่ะ เรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
สวัสดีครับ ชาวหล่มเก่าพิทยาคม อาจารย์หายใจไม่ทั่วท้องจะเป็นลม โอ้ย หมดแนวสิเวา ขอยาดมหน่อย มีทั้งอลังการ มีทั้งเสียว มีทั้งอึ้งทึ่ง ครบทุกอย่าง เมื่อกี้ตีลังกาลงมา ใจหายวับเกือบเป็นลมอาจารย์น่ะ โอ้ย หิวก็หิว ดนตรีไม่ต้องพูดถึง บ่มีคำสิเว้า เครื่องเป่าเป๊ะเป๊ะทุกคน มันดีตั้งแต่การออกแบบการวางแผนการโชว์ การวางแผนการให้ดนตรีการให้ซาวในการโชว์ทุกอย่าง ดีหมด แล้วก็ เห็นเป็นโรงเรียนแรกเป็นทีมแรก ที่ทำตามโจทย์ครบทุกอย่าง
อืม อืม เยี่ยม
ฮัลโหล
ยอดเยี่ยม
โอ้ ไม่ยังตกใจเลย เมื่อกี้ขบวนแห่ชุมชนเชียงทองใช่ไหมเขาแห่เพิ่งเห็นวันนี้ตั้ง8ทีมวันนี้เพิ่งเห็นคณะชุมชนเชียงทองเขาแห่มาจากถนนแล้วก็แห่เข้ามาบนเวที
ยอด
ปีนี้เป็นปีแรก ที่ให้ชุมชนกับวง ลูกทุ่งมาร่วมกันโชว์ ครูยังคิดอยู่ว่ามันจะไปกันได้ยังไง แต่สุดท้าย ไปน้ำกันได้ลองซองเลย
อืม
เข้าใจป่ะเข้าใจไหมไอ้ลองซองนี่มันแปลว่าไปน้ำกันเป็นปีเป็นขุย
<chuckles> แม่นแม่น แม่น
นี่นะที่จริงอ่ะต้องให้คณะกรรมการที่ดูเรื่องชุมชนคอมเมนต์ด้วยนะว่านี้น่าจะถูกใจคณะกรรมการฝั่งนู้นมากที่สุดใช่ไหมอาจารย์ เห็นไหมโอเค <laughs> เอ้ย เพิ่งประชุมกันมาเมื่อตอนเย็น
อืม
คณะกรรมการฝ่าย ดูแลเรื่องการแสดงของชุมชน วันนี้แหละ เป็นการผสมผสานกันได้กลมกลืนที่สุด
ลอย
วงนี้ ต้องนำไปโชว์ระดับโลก
อืมนั่นแหละ เออ
รีบไปจดลิขสิทธิ์ไว้เดี๋ยวประเทศอื่นจะเคลมไป
แม่นแม่นแม่น เกมมีดนตรี
ยิ่งไปแต่งชุดแบบ พูดไม่ได้ อ้าว ทุกอย่าง ดนตรีไม่มีที่ติอเลนไม่มีที่ติเรียบเรียงเสียงประสานไม่มีที่ติวันนี้คุณสุดยอด